ก็เจอในเกมทุกวัน การนัดออกไปข้างนอกอะไรก็ไม่มีขี้เกียจ ชื่อโอนะครับ อายุ 35 ปีครับ เป็นหมอฟัน แล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์นะแล้วก็มีบาร์เล็กๆ อยู่หน้าบ้านอันหนึ่ง เป็นบาร์ค็อกเทล ขายแต่ค็อกเทลเลยอาจจะมีเบียร์นิดหน่อยอะไร ก็ใช้ LINE นัดอะไรเงี้ย Discord อะไรมันก็จะมีกลุ่มอยู่ ก็หลังจากทำฟันเสร็จเงี้ยก็ประมาณ2 ทุ่มใช่ไหมครับ กลับมาบ้านอาบน้ำแล้วก็ 3-4 ทุ่มก็เจอกัน เกือบเกือบทุกวัน ปกติก็เล่น Dota 2 กับเพื่อนๆหมอฟันด้วยกันนี่แหละ แล้วก็เล่นกันอยู่ประมาณ 5 6 7 คนสลับสลับสลับกันไป เพราะว่ามันเล่นทีหนึ่งมันเล่นทีละ 5 คน คนที่ไม่เล่นก็ทำงานทำอย่างอื่นอะไรไปอะไรเงี้ย ส่วนมากก็เน้นแบบได้เข้ามาคุยกันมากกว่า พูดเรื่องสัพเพเหระเรื่องเคสบ้างเรื่องอะไรบ้าง บางทีก็จะมีรุ่นพี่อะไรอย่างนี้ด้วย บางทีเขาก็มี consult ได้ว่าแบบเอ้ยงานประมาณนี้วันนี้ทำไปเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ เด็กแบบเด็กอนุบาลนะครับก็เล่นแบบแฟมิคอมอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้แล้วว่าก็มีเครื่องเกมที่บ้านแม่ซื้อให้ ก็ไม่ได้ห้ามนะครับตอนเด็กก็ไม่ได้มีแบบต้องเล่นวันนี้เวลานี้เท่านั้นไม่มี แต่ว่าก็อย่าเล่นเยอะจนเกินไป ก็ถ้าสมมติว่าเริ่มนั่งเล่นนานๆแล้วแบบพ่อก็จะอาจจะเข้ามาดุอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ มีกฎว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ห้ามเล่นต้องเล่นวันเสาร์อะไรเงี้ยไม่มีอยากเล่นก็เล่น ก็อยากทำอะไรก็ทำเลย ไม่มีปัญหา มันก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน หรือว่าแม้แต่จะแบบโอ้เอาดีทางด้านนี้ไปเลย ต้องมีการฝึกฝนอะไรเงี้ย ถ้าอยากทำก็ทำได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร ออกไปข้างนอกบ่อยๆ น่าจะมีปัญหามากกว่า ก็เล่นเกมก็คือนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ก็นั่งเล่นเกมทำงานไปด้วย คือมันพอบอกว่าเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า 4-5 ชั่วโมงนั้นนั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลย บางทีมันคือแบบแค่การเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ดูเพื่อนเล่น แต่ว่าในหูเนี่ยก็คือได้ยินเพื่อนคุยกันอยู่ มันเหมือนเป็น noise ที่เราต้องการให้เรานั่งทำงานได้อะเหมือนเสียงคนคุยกันในโรงอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเอ้ยกำลังคุยเรื่องที่เราสนใจก็พูดออกไปได้อะไรอย่างเงี้ย อย่าง Dota 2 เนี่ยคือมันเป็นเกมที่แบบคือมันไม่ต้องมีความผูกพันอะไรกับมันมากมายเงี้ยคือเราเล่นไปครึ่งชั่วโมงจบก็จบแล้วพอเริ่มเกมใหม่ทุกอย่างก็เริ่มใหม่ มันเหมือนแบบเราไม่ต้องเอาตัวเราเข้าไปมีชุดมีของมีอะไรที่แบบเออเราเล่นมาขนาดนี้แล้วมันเริ่มเก่งแล้วอะไรเงี้ยแต่อีกเกมหนึ่งเนี่ยอันนี้เพิ่งมาเล่นตอนหลังแล้วก็SCUM อันนี้ความน่าสนใจมันน่าจะอยู่ตรงที่แบบมันได้ cooperate กันอะมันแบบเหมือนช่วยกันสร้างบ้านช่วยกันป้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี้คอนเซปต์จะหลุดจาก Dota 2 ไปเลยก็คือมันเป็นเกมที่อยู่ยาว คือเราต้องสร้างเราต้องแบบ maintain อะไรประมาณเนี้ยครับ เล่นเกมก็คือไม่ได้มีแบบ pattern จะแบบเอาให้เก่งหรืออะไรอย่างนี้เลยก็คือเล่นแบบเล่นไปเรื่อยเลยให้มันแบบให้มันสนุกอ่ะก็แพ้ก็แพ้แต่เล่นเล่นให้มันสนุกไม่ได้มีเป้าหมายอะไรแบบเหมือนตอนเด็กเล่น SCUM อย่างเงี้ยไปฟาร์มมาสักพักอ้าวรถชนระเบิดตายอย่างเงี้ยก็ ก็ตายตลกดีมันก็จะมีเรื่องแบบเสียตังค์ก็คือแบบ Dota บางทีแต่ละ season ที่มันแบบเหมือนเสียตังค์แล้วได้ของเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยอันนั้นก็มีบ้างแต่ว่าถามว่าปริมาณเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหลักพันอะไรเงี้ย แล้วก็มีนี่ เลี้ยงหมาน้องหมาน้องแมวมันก็ใช้ชีวิตของมันเองนะมันก็หลับบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าสมมุติว่า อยากออกไปข้างนอกปวดฉี่อะไรเงี้ยก็คือ train มาแล้วมันก็มาเรียกเราก็แค่แบบเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพาหมาไว้ฉี่ก่อน ถ้าสมมุติว่าไอ้ part ที่แบบเป็นหมอฟันอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวอยู่ละเพราะยังไงมันต้องออกไปทำข้างนอกนะแต่ว่าเวลานั่งเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยมันบางทีมันนึกอะไรไม่ค่อยออกบ้างอะไรเงี้ยก็สลับไปเล่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนการได้ฟังเพื่อนใน Discord ที่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเปิดวิทยุอะครับประมาณนั้นมากกว่าเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนตลอดเวลาเราไม่ได้นั่งทำงานคนเดียวนะทั้งที่จริงๆเราอยู่คนเดียวตลอดเลย โอ้มันก็เยอะนะหมายความว่ามันก็แบบเป็น principle ของเกมเลยหรือเปล่าแบบว่าการเล่นสมมติว่าเล่น Dota 2เนี่ยได้ฆ่าคนอื่นอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้อยู่แล้วการได้ทำอะไรแบบเนี้ยมันก็คงสนุกดีแต่ว่ามันเป็นฆ่าแบบมันไม่ได้เหมือนจริงไม่ได้เป็นตัวละครแบบมนุษย์อะไรเงี้ยมันเป็นแบบตัวตุ๊กตุนอะไรเงี้ยมันก็ได้ชนะคนอื่นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคงเป็น nature ของคนปกตินะที่แบบว่าถ้าเราแบบได้ชนะคนอื่นอะไรเงี้ยก็น่าจะมีความสุขนิดๆโอ้ถ้าแบบโอ้โหแพ้ตลอดเลยโดนฆ่าตลอดเลยอะไรเงี้ยมันก็คงแบบเซ็งๆอ่ะซึ่งวิธีแก้ไขก็ไม่ได้ยากเลยก็ไปเล่นกับคนที่ห่วยกว่า